มาทดสอบพลังจิตของคุณกันนะคะ แล้วก็มาทดสอบพลังบุญของคุณกันด้วยค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะมีไพ่หนึ่งใบค่ะ ต้องบอกเลยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้เป็นพิเศษนะพลังงานหรือคำทำนายของคลิปนี้ของไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นของคุณทันที เพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วอยู่ที่การทำนายตัวเลขของไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มีเลข3ตัวนะคะมีเลข3ตัวนะคะ ไพ่หนึ่งใบนี้มีเลข3ตัวนะคะให้คุณนะ ทำนายหรือทายว่าเลข3ตัวเนี่ยคือเลขอะไร นะคะ ถ้าทายถูกทั้ง3ตัวต้องบอกเลยว่าคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆแทบจะเกือบ 100% เพราะว่าพลังงานของคุณจูนกันติดกับไพ่ใบนี้นะคะ ใครที่ถูกลดหลั่นลงมาหรือว่าถูกทั้ง3ตัวแต่เรียงตำแหน่งไม่ถูกก็ต้องบอกว่ามีโอกาสว่าจะเกิดขึ้นชัด พลังงานของไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะเพียงแต่ว่าอาจจะช้าเนาะช้าเร็วแตกต่างกันออกไปนะถูก2ตัวก็มีโอกาสนะคะว่ามันจะเกิดขึ้น1ตัวก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะอาจจะช้าเร็วแตกต่างกันไปแค่นั้นเองนะคะส่วนคนที่ทายไม่ถูกเลยเร่งสร้างบุญสร้างกุศลนะยังไงคำทำนายนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณเพียงแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยกว่าคนที่ถูกทายถูกแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นเร่งสร้างบุญสร้างกุศลคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ใบนี้มีเลข3ตัวนะไพ่หนึ่งใบนี้มีเลข3ตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐานขอให้เพ่งมาที่ไพ่ใบนี้ค่ะและทำนายว่าหลังไพ่ใบนี้เป็นเลขอะไร เพ่งมาที่ไพ่นะคะแล้วก็ ดูว่าเลขใบนี้ ไพ่ใบนี้ไพ่หนึ่งใบนี้เป็นเลขอะไร3ตัวนะ ใครที่เลือกไม่ได้ใครยังสับสนกดพอสก่อนส่วนใครที่เลือกได้แล้วและตัดสินใจแน่วแน่แล้ว มาดูเฉลยกันนะคะสำหรับตัวเลข ก็คือ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย1 3และ4นะเลขกลับหัวนิดนึงนะเลขกลับสลับกันนิดนึง1 3และ4นะคะใครถูกกันบ้างคะใครถูกกันบ้าง นะ1 3และ4นะต้องบอกว่าคนที่ เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้และทายเลขนี้ถูกเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุณจะมีโอกาสที่ได้เจอคู่ทรัพย์คู่สินคู่ครองที่อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมสนับสนุนกันดีทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยนะเป็นคู่ที่ร่ำรวยถ้ามี partner หรือว่าเพื่อนร่วมธุรกิจก็ต้องบอกว่าพากันรวยร่ำรวย